สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่าฮักและคิดฮอดคิดถึงสู่ทุกคนครับ มื้อนี้ผมอาจารย์คมเคียวนะครับ กะสีมา กินตำเมี่ยงครับพี่น้อง ตำเมี่ยง นี่คือเมี่ยงครับเป็น ลำข่าครับพี่น้องตำใส่บักขามเปียกนะครับเครื่องปรุงกะ พริกแห้ง ผงชูรสน้ำปลาปลาแดกเล่าๆบ้านเฮานี่ครับปลาแดกดิบ บ่กินปลาแดกสุกครับ มันจะบ่ได้รสชาติ ส่วนอันนี้ครับ ที่พี่น้องเห็นเนี่ยคือผักที่ขาดกันบ่ได้ครับ เป็นยอดบักยมเป็นยอดบักยมพี่น้องครับ ยอดบักยมต้องกินกับตำเมี่ยงครับสมัยก่อนผู้เฒ่าเพิ่นสิเห็นสิเด้ ครับพี่น้อง เพิ่นสิห่อสิครับ ห่อตำเมี่ยง ห่อไปเฮ็ดแนวแต่งเสียเคราะห์ครับพี่น้อง มากินกันครับตำเมี่ยงครับพี่น้อง กินตำเมี่ยงกัน อืม อืมมันโดนกินหนึ่งครับ ก็จะสมมือ ตำปลาแดก แม่บ้านเพิ่นตำมากินครับมื้อนี้ ปลาแดก ใบบักยม มีประโยชน์ มื้อนี้กินทุเรียน ของงามวัน มื้อเช้าลมแห้งๆพี่น้อง เคยกินบ่ครับตำเมี่ยง อันนี้ก็คือ ปลาแดกครับ ที่แรกเพิ่นสิเอา ใส่ปลาแดกต้มให้ยาใส่แท้ๆปลาแดกต้ม ผมไม่กิน แต่ยังมาซื้อตำหมูกับเจ้ากะ ให้เจ้าใส่ตำปลาแดกต้มครับแต่ว่านี่ปลาแดกมันเป็นแล้วล่ะพี่น้องครับกินนวดพ่อแม่เขาพากินมากครับ มะขามเปียก บ้านนี้มะขามเปียกหลายพี่น้องมาเสือเด้อ เว้ยมาจำจานก้มเลยเสือชามะขามเปียก โลกแพงครับ ตำข่า เขาเจ้าเงินตำข่า ผักยังเอาพวกเขากันเขาผักบักยมครับใบบักยมอ่อน จะไปเจ็บผิดเด้อหันมาบ้านอาจารย์คมครับ มันมีต้นตะลิงปิง อืมติดแถว ต้นตะลิงปิงครับ ก็ใบบักยมไม่ไข่กันเนี่ย ต้นปลาแดกคือใส่หน่อยแต่หัวหน้าโอ้ลูกน้องหัวหน้ามัน เลขกูบาปเด้อ ไปกินโดนพี่น้องครับ ค่าสารพัดประโยชน์ จากนั้นพี่น้อง เครียดแบบที่นี่ มันห้อน มันออกมาน้ำแรง ไปไต่ไปสอนเอา เขียดอีแอะ เขียดอีโมเขียดขาค้ำครับ เขียดอีแอะเขียดขาค้ำนี่คล้ายๆกันนะ แต่เขียดขาค้ำนี่เต้นไกลกว่า ครับอันนี้คือน้ำกระเจี๊ยบพี่น้อง น้ำกระเจี๊ยบ ครับมันร้อนต้ม แม่บ้านเขาต้มไว้ทา กินแก้ เขาเนี่ยแก้ห่อนในบ่ ส่วนที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ครับว่าเป็นน้ำมันได้ครับเป็นน้ำอัญชันครับน้ำอัญชัน เพิ่นก็ต้มไว้คือกัน มื้อนั้น มื้อนี้เหรียญมากินวันแพ้น้ำอัญชันบ่แม่นอืม บ่ได้เป็นร้อยกินกับคุณ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ว่างไหม ปลาแดกตอนมันงามมันไหน ปลาแดกครับ สมัยก่อน ผู้เฒ่าผู้แก่เป็นวางสิ สีปลาแดกเอบ่ขึ้นครับ โดยเฉพาะผู้สาวเนี่ย ห้ามสีปลาแดกเด็ดขาดครับ มันสีเอบ่ขึ้นไม่ว่าง่ายซะแต่งตัวบ่งาม มันแต่งใส่เครื่องสำอางแพงบ่ได้ก็ขี้ได้ครับเพราะว่าสีปลาแดกเอบ่ขึ้น ตะกี้อาจารย์คมเป็นเบ้ากับสีปลาแดกคือกันครับก็คือเอขึ้นอยู่หั่นเด้อ คือผู้สาวหลายแท้ อืมไป นั่งไป พี่เป็นห้อยผู้สาวห้อยครับ เอาไปย้มห้องสิ พี่น้องเพิ่นเขาเจ้าเห็นสิ ห่อไว้สิครับ เป็นเห็ดแนวไปแต่งเสียคอแต่งหยังเหรอครับเวลา สะเดาคอแล้วก็ใส่ กาบกล้วยเห็ดเป็นสี่เหลี่ยมครับ ใส่นี่คือกัน เอามาเฮ็ดให้ผีกินแต่อันนี้เฮ็ดให้คนกินครับพี่น้อง กินไปมาสมด้วยต้องตำสมให้ สมขาม แต่แซ่บอยู่ ปลาพ่อแซ่บมันเครียดอยู่แล้ว พอแล้วพี่น้องกินแล้วสิ อีกคำกัน มากินบวมตายมันแต่มึงสิวายน้องไม่ใหญ่วะ พี่น้องครับ ผักคืออย่าง มันมีประโยชน์มัน เป็นอย่างคนโบราณเป็นจังอายุมันอายุยืนนะครับ เขาจะกินผักเป็นกินผัก คือกินสมุนไพรโดยบ่ฮู้ตัวสังเกตจากงัวจากควาย เอองัวมันไปกินใบนี้ควายมันกินใบนี้มันคือบ่ตาย พระเจ้าสังเกตก็ได้กินตามเพราะกินตามมันเป็น สมุนไพรล้วนๆแต่ว่าบ่ฮู้หรอกครับว่าอันนี้มันมีประโยชน์อันไหนแบบไหนใบนี้มีประโยชน์แบบไหนบ่ฮู้หรอกครับผู้เฒ่าสมัยก่อน บ่ได้มีวิจัยวิเคราะห์กัน แต่ว่ากินสมุนไพรโดยบ่ฮู้ตัวครับและเฮ็ดให้ อายุยืนครับพี่น้อง เมื่อ เดี๋ยวสิ มีบักโกกันพี่น้อง บักโก มาตำใส่เจตนาดิบกินให้กินกินให้เบิ่ง ตำเหมี่ยง ยิ้มแล้วเนี่ย น้ำ ชันชัน น้ำกระเจี๊ยบ ตบท้ายด้วย น้ำธรรมดาครับ ไม่ได้กินน้ำขวดหรอกอันนี้เอากรอกใส่เอาถังกรอกใส่ ถังน้ำถังละสิบบาท อืม ไปที่มีก้อนพี่น้อง ครับ วัดติดเกี่ยว แสงตัวนำทั้ง อยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ